พม่าทำแสบคุณผู้ชมยุเวียดนามตีไทยครับ สุดท้ายความแตกโดนไล่พ้นประเทศครับ ก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะครับ มาคุณผู้ชมช่วงนี้นะฮะเอาแน่ๆวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยผมมีข่าวเกี่ยวกับประเทศพม่าให้คุณผู้ชมเนี่ยมาดูหลายเรื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตเรื่องปัจจุบันหรือว่าแม้แต่เรื่องอนาคตก็ตามทีนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้คุณผู้ชมที่เพจดังอย่าง The Center of Milky Way Galaxy Cambodia เนี่ยนะครับก็มีการรายงานเอาไว้เขาบอกว่าทุกครั้งที่แบบแรงงานต่างด้าวหาเรื่องคนไทยเนี่ยจะชอบมาอ้างว่าแบบเนี่ยโดนคนไทยมาดูถูกก่อน คนไทยเนี่ยมันมาหาเรื่องก่อนนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วเนี่ยคนไทยก็ดูถูกพวกมันอะไรแบบเนี้ยซึ่งคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ๆก็อยู่เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะและจุดจบก็จะจบด้วยการที่แบบว่าแรงงานต่างด้าวพวกนี้ก็โดนคนไทยตามตบยับกลับไปไม่เป็นขบวนนะครับเพราะว่า skill มันต่างกันนิดหนึ่งคุณผู้ชม skill แบบอำนาจของแบบเกรียนคีย์บอร์ดไทยเราเนี่ย <laughs> ระดับโลกนะครับเรายกตัวอย่างย้อนกลับไปหน่อย หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่มันจบสงครามใหญ่ไปแล้วไทยกับพม่าก็ไม่ได้มีการอะไรกันหรือเปล่านะคือมันมีเรื่องนี้อยู่คุณผู้ชมนะโดยเรื่องนี้เพจเนี้ยเขาก็บอกไว้ว่าหากเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2366 เนี่ยคุณผู้ชมซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่2นะครับจอห์นครอเฟิร์ดนะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการสิงคโปร์เนี่ยได้นำเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งมาแจ้งแก่ทางการไทยนะครับโดยเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมมีอยู่ว่าพระเจ้าจักกายแมงนะฮะซึ่งเป็นกษัตริย์ของพม่าหรืออังวะในตอนนั้นนะคุณผู้ชมนะแต่งราชทูตมาเจริญสัมพันธไมตรีกับยวนครับในพระราชสารนะได้มีการชักชวนให้พระเจ้ามินมางนะฮะซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งยวนหรือว่าเวียดนามเนี่ยให้เข้าร่วมกับพม่าทำสงครามสู้รบกับไทยครับเรื่องราวเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นตอนองค์โดยหลำนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็องค์ทูหับตรึงนะฮะซึ่งเป็นขุนนางชาวยวนเนี่ยได้ทำการติดต่อกับองค์ตากุนนะฮะคุณผู้ชมนะเจ้าเมืองไส้ง่อนในแผ่นดินพม่าเนี่ยมีเกาะรังนกจำนวนมากนะครับถ้าติดต่อซื้อขายรังนกกับพม่าแล้วเอาไปขายต่อให้จีนเนี่ยจะได้กำไรงามนะองค์ตากุลเนี่ยก็เห็นชอบด้วยคุณผู้ชมก็เลยแต่งตั้งให้ขุนนางทั้งสองเนี่ยไปติดต่อซื้อรังนกที่พม่าครับแต่ถ้าว่าเหตุการณ์เนี้ยคุณผู้ชมนะองค์ตากุลนะก็ไม่ได้กราบทูลกษัตริย์เวียดนามไม่ทรงทราบนะครับเมื่อขุนนางยวนไปถึงเกาะหมากหรือว่าปีนังคุณผู้ชมก็ได้พบกับพ่อค้าชาวจีนที่มาจากพม่านะครับทั้งสองเนี่ยก็พูดจาอวดอ้างต่างๆนานาครับจนพ่อค้าจีนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นราชทูตเดินทางมาจากยวงคิดจะเอาหน้าฮะจึงช่วยพาไปส่งให้ถึงกรุงอังวะครับตอนแรกเนี่ยคุณผู้ชมพม่าไม่เชื่อนะฮะว่าขุนนางยวนทั้งสองคนเนี่ยเป็นราชทูตนะฮะเพราะว่าไม่ได้มีการแบบอัญเชิญพระราชสารมาด้วยนะครับแต่เมื่อสอบถามไล่เลียงกันแล้วก็เลยรู้ว่าโอเคเนี่ยสองคนนี้เป็นราชทูตจริงๆนะฮะก็เลยต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีเลยพม่าเนี่ยก็มีความคิดอยากจะยกกองทัพมาตีไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยชักชวนให้ยวนนะมาเป็นพันธมิตรคุณผู้ชม เพื่อทำสงครามกระหนาบไทยทั้งสองด้านนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมกษัตริย์พม่าเนี่ยก็เลยจัดการแต่งตั้งราชทูตเลยครับ แล้วก็เครื่องราชบรรณาการเนี่ยมาถวายกษัตริย์เวียดนามครับครั้นเมื่อเรือราชทูตมาจอดอยู่ที่เกาะหมากคุณผู้ชม เรือพ่อค้าไทยลำหนึ่งนะฮะดันเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะ แล้วก็ลุกลามไปยังเรือราชทูตพม่าไหม้ไปด้วยนะ แต่แล้วก็สามารถเก็บได้แค่แบบพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการบางส่วนนะครับ จากนั้นคุณผู้ชมราชทูตพม่าเนี่ยก็เลยโดยสารเรือโดยสารของอังกฤษของพ่อค้าอังกฤษเนี่ยไปยังเมืองไส้ง่อนครับ ในเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม ในเหตุการณ์ข้างต้นเนี่ยคุณผู้ชมอังกฤษเนี่ยคงจะได้สำเนาพระราชสารซึ่งเป็นภาษาพม่ามาด้วยนะครับ เจ้าเมืองเกาะหมากเนี่ยซึ่งขึ้นตรงต่ออังกฤษเนี่ยก็เลยได้แปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ส่งไปให้ผู้สำเร็จราชการอินเดียของอังกฤษนะครับ ต่อจากนั้นคุณผู้ชมผู้สำเร็จราชการอินเดียของอังกฤษเนี่ยก็ได้ส่งสำเนามาให้คุณจอห์นคอเฟิร์สนะครับคุณผู้ชมที่สิงคโปร์อีกต่อหนึ่งนะฮะคุณจอห์นเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งเคยเดินทางมาที่ไทยนะครับก็ทราบดีว่าที่ไทยเราเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้มีผู้แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะครับมีแต่พวกบาทหลวงฝรั่งเศสนะครับก็เลยให้แปลสำเนาพระราชสารฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยให้เป็นภาษาฝรั่งเศสก่อนนะครับก่อนที่จะให้บาทหลวงฝรั่งเศสในไทยเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะทางด้านราชทูตพม่าคุณผู้ชมเมื่อเดินทางถึงเมืองไส้ง่อนแล้วนะครับองค์ตากุลเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็มีหนังสือขึ้นไปยังเมืองเว่นะฮะกับทูลพระเจ้ามินมางว่าพม่าเนี่ยแต่งตั้งราชทูตอัญเชิญพระราชสารแล้วก็เครื่องราชบรรณาการเนี่ยมาเจริญสัมพันธไมตรีนะแล้วก็ชักชวนให้ยวนเนี่ยร่วมมือกับพม่าทำสงครามกับไทยด้วย พระเจ้ามินมางคุณผู้ชมก็เลยให้ราชทูตพม่าเนี่ยรออยู่ที่เมืองไส้ง่อนไปพลางๆก่อนครับจากนั้นคุณผู้ชมพระเจ้ามินมางเนี่ยนะครับก็ได้เรียกองค์ตากุนเนี่ยคุณผู้ชมมายังพระราชสำนักนะครับเมื่อได้ประชุมกับขุนนางเสนาบดีแล้วนะฮะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีวะพม่าเนี่ยมาขอเป็นพระราชไมตรีแบบนี้จะต้องไปตีไทยด้วยอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าขุนนางฝ่ายองค์ตากุนเนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นควรว่าควรจะแบบรับสัมพันธไมตรีจากพม่านะฮะเพราะว่ามีความประสงค์ในจะตีเอาเมืองพัตบองมาเป็นของยวนคุณผู้ชม ขณะที่ขุนนางฝ่ายองค์เลโบเนี่ยซึ่งเป็นขุนนางการต่างประเทศของยวนเนี่ยมีความคิดเห็นนะฮะว่าควรจะรักษาสัมพันธไมตรีกับไทยเอาไว้ต่อไปนะแล้วก็ไม่ควรจะไปคบหากับพม่านะพระเจ้ามินมังเนี่ยก็ทรงเห็นชอบด้วยกับความคิดของ ขุนนางคนนี้นะฮะก็เลยไม่ยอมรับราชทูตพม่านะแล้วก็มีการให้ส่งหนังสือมายังกรุงเทพครับบอกว่าเมื่อณปีมะแม่เบญจศกนะมีพม่าถือราชสารแลคุมเครื่องบรรณาการมาถึงเมืองไส้ง่อน ในพระราชสารพม่าว่าหยาบคายอันเป็นมาก ตัดเอาแต่ใจความบอกกราบทูลเจ้าเวียดนาม ว่าครั้งพระเจ้ากรุงเวียดนามยารองได้จัดให้ราชทูตมาหลายครั้งแล้ว หาไม่ถึงครั้งนี้ได้ยินว่าพระเจ้ากรุงเวียดนามขึ้นครองราชสมบัติใหม่ พม่ายินดีหาที่สุดไม่ได้ จึงจัดขุนนางผู้ใหญ่ให้มาเชิญราชสาร ขอให้กรุงเวียดนามตัดทางไมตรีกับกรุงเทพเสียพม่าจะได้ทำศึกกับกรุงพระมหานครศรีอยุธยา แล้วมีรับสั่งพระเจ้าเวียดนามด้วยว่าจะคบค้าพม่าด้วยก็เสียจะหาพระราชไมตรีกรุงเทพไป จึงมิให้ทูตขึ้นไปเฝ้าที่เมืองเว้แล้วก็ไล่ให้กลับไปเสีย พระเจ้ากรุงเวียดนามเห็นแก่ทางพระราชไมตรีจึงให้บอกข้อความเข้ามากรุงเทพมหานครทราบครับ นี่คือในจดหมายทางที่เวียดนามส่งมาให้ไทยแล้วนะคุณผู้ชมนะทั้งนี้คุณผู้ชมกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ก็ ได้อธิบายเรื่องนี้เอาไว้ บอกว่าการที่ยวนเนี่ยคุณผู้ชมไม่ยอมเข้ากับพม่าในครั้งนั้นนะครับ ก็น่าจะมีเหตุผลหลายประการด้วยกันนะ มีคำยวนมาอ้างต่อภายหลังคุณผู้ชมบอกว่าพระเจ้าเวียดนามยาลองเนี่ยนะครับได้สิ้นพระชนนะ ตอนนั้นเนี่ยก็มีการรับสั่งว่าอย่าให้ลูกหลานนะคิดร้ายต่อกรุงศรีอยุธยา ก็น่าจะหมายถึงกรุงเทพนะครับ ด้วยมีพระเดชพระคุณแก่พระเจ้ายาลองในเวลาตกทุกข์ได้ยาก ได้อุปการะอุดหนุนจนกลับมาเป็นใหญ่ได้นะครับ มาครั้งนี้พม่าไปชวนให้ยวนเป็นศัตรูต่อไทยเนี่ยที่จริงก็ไม่มีความจำเป็นอันใดนะ ที่พระเจ้ามินมางเนี่ยจะต้องมาบอกให้ไทยทราบนะ หรือไม่ยอมให้ทูตพม่าเข้าเฝ้า แต่ที่ทำไปเนี่ยอาจจะเป็นด้วยรักษาพระราชไมตรีตามคำสั่งของพระเจ้ายารองได้นะครับ อย่างไรก็ตามชมแม้ว่ายวนจะรักษาสัมพันธไมตรีกับไทย ปฏิเสธที่จะเข้ากับพม่าทำสงครามกับไทยนะครับ แต่ว่ายวนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกับไทยในทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าต่างมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่ นั่นก็คือดินแดนประเทศราชอย่างเขมรและก็ลาวครับ ซึ่งยวนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองขึ้นของทั้งสองฝ่ายมาแต่โบราณนะครับ แต่ว่ายวนเนี่ยก็ไม่ยอมเสียเปรียบไทยนะครับ โดยคิดจะขยายอำนาจมายังเขมรและก็ลาวเสมอ จนเป็นเหตุต้องทำให้เกิดสงครามสู้รบในสมัยรัชกาลที่ 3 ครับ นี่จึงตัดตรงกับสำนวนที่ว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนั่นเองครับ